ต่อไปก็ ไปดูลัคนาราศีกรกฎบ้าง เอาละทีนี้ วันที่31กรกฎาคมเนี่ย กรกฎเนี่ยพระจันทร์เป็นนิจนะครับ ถึงได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะส่วนใหญ่ก็ ต้องพลิกต้องแปลงต้องกลับนะต้องเบิ้ลต้องหามนะครับ ถึงจะมีโชคลาภผล จันทร์เป็นนิจตั้งแต่ช่วงบ่ายไปยันค่ำ ตอนนี้เนี่ยขยับแล้วนะ ขยับแล้วคือในนวางอะนะ ขยับแล้วนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎในวันที่16สิงหา ค่ำๆพระจันทร์ดับนะครับ อันนี้ก็เรื่องของจิตใจนะอะไรอาวรณ์นะครับ ความคิดเครียดวิตกกังวลมันมีนะแต่ก็ มันมีความสิ้นเปลืองต้องการ การปลอบประโลมต่างๆนะครับ นะการจ่ายการดื่มการกินการฉลองมันมีมาหมดหลายสิ่งหลายอย่างเมื่อพระจันทร์ดับนะครับการเงินจะเป็นใหญ่นะ ทีนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าจะดูโชควาสนานะครับ ก็ดูดาวพระศุกร์โคจร พระศุกร์กุมลัก แบบพักองศา แล้วก็จะกุมลักอย่างนี้2 เดือนนะครับ ก็นี่แหละตั้งแต่ นี้เป็นต้นไปนะครับ ไปถึงวันที่2นะ7 สิงหาคมนะ7 สิงหาคมถึงวันที่2 ตุลาคม สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎพระศุกร์คือดาวแห่งโชควาสนา และดาวแห่งครอบครัวนะครับ คือพระศุกร์ดวงเดียวกัน พระศุกร์ พักองศา วันที่7เข้ามาที่ราศีกรกฎก็คือถอยหลังจากอยู่ราศีสิงห์ดีๆถอยหลังเข้ามากลุ่มลัก ไปจนถึงวันที่2 ตุลาคม เป็นราชาโชคนะครับ เมื่อดาวลาภะ มากลุ่มลักเป็นราชาโชคก็ดีสินะ ราบรื่นสำเร็จสมหวังคนอื่นอำนวยผลประโยชน์ต่างๆให้ พระศุกร์คือดาวภพพันธุด้วยนะครับ เข้ามากลุ่มลักอันนี้ก็จะหมายความว่าการรับภาระ เรื่องของครอบครัว ญาติพี่น้องที่ดินอสังหาสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตามเข้ามาด้วย เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เรียกว่า ทั้งดีแล้วก็มีความหนักใจแต่พยายาม ทำจิตเป็นกุศลไว้นะครับ อย่างผมลัคนากรกฎ พระอาจารย์ที่วัด ป่าท่านก็เกริ่นและฝากฝัง เรื่องการสร้างโบสถ์ นะวัดก็ดำเนินการขอแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการสร้างโบสถ์แต่วัดเนี่ยท่านมีการประพฤติวัดปฏิบัติเล่าเรียนศึกษานะครับฟังเทศน์ฟังธรรมและนำญาติโยมปฏิบัติ แต่ไม่มีโบสถ์ นะ ก็รับปากท่านไปเขียนแบบคร่าวๆให้ จากนั้นก็เอาไปมอบให้วิศวกรเขาออกแบบให้ จากนั้นก็ทำงบประมาณ แล้วก็เปิดบัญชีเนี่ยตามดาวเลยนะครับก็มองว่าอ๋อนี่คือกุศล เราก็เป็นสะพานบุญบอกบุญ นะเดี๋ยวมีอย่างไรก็เดี๋ยวแจ้งกันไปอีกที อันนี้คือพระศุกร์ดาวแห่งโชคลาภผลมากลุ่มหลัก เป็นราชาโชคทีนี้เขาอยู่ถึง2เดือนให้ไปดูในนวางอย่างวันที่16สิงหาเนี่ย นวางอยู่ที่ภพมรณะ มรณะคนเจ็บคนป่วยคนตายวัดวาอารามต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ศุกร์อยู่ตรงนี้ดีไหมดี ตำแหน่งคืออุจจาวิราชศุกร์มีพลังนะครับ ศุกร์ตรงนี้ถือว่ามีพลังนะกำลังจะขึ้นเป็นมหาอุดในวันที่16เนี่ยก็เสี่ยงโชคจาก โรงพยาบาล เลขที่ได้จากโรงพยาบาล จากคนทางไกลจากคนตายจากคนเจ็บจากคนป่วยก็ได้นะครับเป็นอย่างนั้นนะ แต่ศุกร์อยู่กับพระเกศในราศีจักรเนี่ยมันก็จะหมายถึงความสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายด้วยเพราะฉะนั้นบินแต่ละบินแต่ละวันก็เก็บไว้เสี่ยงโชคนะครับเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับภาระค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น นะชีวิตจะมีค่าขึ้นเยอะเลยนะครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าเพียบนะเดี๋ยวมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็สังเกตพระศุกร์โคจร ช่วงที่พระศุกร์โคจรดีๆเนี่ย โชคลาภผลดีๆเนี่ย ก็จะเป็นช่วงวันที่7ถึง12สิงหานะ ศุกร์เป็นมหาอุดในนวางที่ภพสุภะ เนี่ยจะชักชวนท่านทั้งหลาย ไปทำบุญวันแม่ที่วัดพระปฐมเจดีย์เหมือนปีกายดีไหม อันนี้ก็ต้องถามคนไปก่อนเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะครับไปเยอะก็ เหมารถทัวร์ ไปน้อยก็เหมารถตู้ไปคนเดียวผมก็ขับไปเอง วันที่7สิงหาถึง12สิงหานะ พระศุกร์อยู่ที่ภพสุภะได้โชคจาก บุญกุศลจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากคนต่างชาติ หรือจากพาหนะแบรนด์นอก เป็นอย่างนั้น แล้วก็พระศุกร์จะเป็นเกษตรในนวางเนี่ย โอ้พอเข้ามีนแล้วก็ถอยหลังแฮะ พอเข้ามีนเป็นอุดนะวันที่12ก็ถอยหลัง มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเข้ามังกรวันที่ 19 ถึง 25 มาที่ภพปัตตนิโชคลาภอยู่ที่คู่ครองคนรักเพศตรงข้าม เขาจะถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือพระศุกร์นะ เนี่ยเอาช่วงวันที่ 16 ตรงนี้ก่อนโชคลาภผลว่ามาแล้วดังกล่าวนะครับแล้วดาวการเงินเป็นยังไงสุดยอดบอกว่าสุดยอดเลยกรกฎนะครับ จะสุดยอดยังไง วันนี้เนี่ยเฉียดไปเฉียดมา แหมแต่ว่าคนที่เขาถูกเขาให้ ให้ค่าน้ำค่าไฟนะครับมีค่าเช่า ชมรมให้สมาชิกได้ไปสนทนาพูดคุยกันแล้วนะครับ พระอาทิตย์ในวันที่ 16 ยังกุมลักอยู่แต่กำลังจะย้าย เขาเรียกว่าอวมานโอนมีพลังพอสมควรนะครับ อาทิตย์อยู่กับพระศุกร์นี่คือความโชคดีนะโคจรร่วมกับพระศุกร์นะครับมีพระเกศร่วมด้วยจันทร์ร่วมด้วยเนี่ย ก็จะหมายถึงเรื่องของครอบครัวเรื่องของการดื่มการกินการฉลองเรื่องของการเคารพนับถือและความสิ้นเปลืองจะมีกิจกรรมอะไรเนาะนี่ น่าจะมีกิจกรรมงานบุญเนาะ เพราะว่าพฤหัสบดีนวางก็อยู่ที่ภพพันธุพอดี เป็นอย่างนั้นนะครับ เอาละพระอาทิตย์ จะเข้าเป็นเกษตรในวันที่ 17 นี่แปลว่าได้เงินได้ทองมีเงินมีทองมีอาชีพการงานที่มั่นคงเพราะพระอาทิตย์คือดาวแห่งทรัพย์และอาชีพที่ใช้หาทรัพย์ พอเข้าเป็นเกษตรที่พบการเงินนั่นก็แปลว่ามีเงินมีทรัพย์มั่นคงนะครับมีอาชีพที่มั่นคงอันนี้วิถีดาวจรแต่ว่า ทรัพย์นี้มันร้อน มันต้อง อยู่ไม่นิ่งนะต้องขยับต้องขยื่น พุธร่วมกับ อาทิตย์นะครับพุธราชาโชคหมายถึงเอกสารสัญญาการติดต่อพูดคุยการเดินทาง แล้วก็เล็งกับพระเสาร์ได้คู่ธาตุไฟอาทิตย์ได้คู่ธาตุไฟกับพระเสาร์ แล้วก็พุธได้คู่สมพลกับพระเสาร์นะครับแม้ว่าเสาร์จะพักองศาแต่การที่ดาวเล็งกันอย่างนี้ นั่นหมายถึงเรื่องของอาชีพการงาน เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง กระเตื้องเฟื่องฟูพอกพูนและมั่นคงนะครับแต่ว่า มันต้องทำตามสัญญา เอกสารสัญญาคำพูดอะไรที่ทำไว้ มันทำให้อยู่ไม่นิ่งอันนี้เรียกว่ามันร้อนนะครับ แต่ว่าวันที่ 16 นี่ อาทิตย์ณวางอยู่ที่ภพสุภะนะ ร่วมกับพระจันทร์คือตัวคุณเป็นเทวีโชคเป็นทั้งเกษตรเทวีโชคในภพสุภะได้โชคจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ พอดี วันที่ 30 กรกฎาคม เป็นวันเกิดหลวงพ่อ พระอุปัชฌาย์เจ้าวาดวัดผมเจดีย์ไม่มีโอกาสได้ไปกราบปกติไปทุกปีแต่ปีนี้คุณพ่อไม่สบาย นะก็เลยต้องรีบกลับมาเยี่ยมคุณพ่อแล้วก็อยู่ต่อทำบุญที่บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวกลับไปแล้วก็จะไปขอพรหลวงพ่อ ก็อาจจะทำให้เรา มีวาสนา มีทรัพย์สินเงินทองพอกพูนขึ้นมาตามคำอำนวยอวยพรของสุภะผู้หลักผู้ใหญ่นะหลวงพ่อก็ได้นะครับ อันนี้อาทิตย์เด่นนะอาทิตย์เด่น พออาทิตย์ย้ายในวันที่ 17 นะ 17 18 ระวังตัวหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวการต้องของมีคมนะให้ระมัดระวังตัวหน่อยกรกฎในส่วนของใบหน้าและ เกี่ยวกับกระดูกนะครับ ให้ระวังเรื่องนี้นะแต่พออาทิตย์เข้าเป็นเกษตร ระหว่างอาทิตย์เป็นมหาอุดนะครับ ในราศีเมษ3 วันเด่นมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 17 18 19 20 เป็นช่วงที่ ตัดสินใจทำอะไรเพื่ออาชีพเพื่อการเงินลงมือเลยนะครับ วันที่ 21 22 23 เหนื่อยหน่อยเรื่องลาภผลประโยชน์รายได้นะ เพราะว่าช่วงนั้นคราดในภพลาภะนะครับ ระวังการถูกดูถูกดูหมิ่นถูกหลอกถูกโกงแต่หลังจากนั้นไปแล้วดีนะครับอันเนี้ยดูดาวโคจรในระหว่างเพิ่มพระอังคาร คือดาวภพปุตตะดาวแห่งการเสี่ยงโชคและลาภลอยวันที่16อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ณวางไปอยู่ที่ภพอริ นั่นแปลว่าอาจจะมีเหตุติดติดขัดขัดบ้างนะ อาจจะมีเหตุติดติดขัดขัดเพราะภาระหน้าที่การงานนะครับ การเสี่ยงโชคหรือลาภลอยจึง เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆต้นๆเพราะถึงวันถึงเวลาแล้วเนี่ย มันอยู่ภพอริมันติดติดขัดขัดนะครับ เป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมได้นะครับ การเงินดีไหมดีครับ นะ แต่เรื่องของการพนันเนี่ยอย่าใจกล้าเกินอย่าเสี่ยงเกินอย่าบุ่มบามเกิน3 กับ 0 อยู่ด้วยกัน นะครับในภพอริด้วยมันอาจจะทำให้เสียทรัพย์แต่ในส่วนที่ดีก็คือการมีเครดิตการได้